สวัสดีครับ วันนี้เรามาวัดวีระโชติธรรมาราม อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็จะมีจุดถวายสังฆทาน เราสามารถทำบุญได้ ขึ้นมาชั้นสอง ก็จะมีจุดบริการดอกไม้ธูปเทียน พอเสร็จแล้วเราก็มาเวียนเทียนใต้องค์พระขอขมาทางซ้ายทางขวาขอโชคลาภ จุดต่อไปก็จะเป็นพญานาคเจ็ดเศียร จุดต่อมาก็จะเป็นแม่ตะเคียนทอง แม่สบายเงินแม่สบายทอง จุดนี้เราสามารถมาขอโชคลาภ แล้วแต่โชคแต่ลาภของแต่ละคน ข้าพเจ้าก็มาถูแป้งขอเลข ขอโชคขอลาภ ข้าพเจ้าก็เห็นสองแปด แล้วก็ห้า ลองเรียงเลขกันดูนะครับว่าจะโชคใครโชคมันตาดี จุดต่อมาก็จะเป็นจุดพญานาค ถ้าถ่ายรูปตรงนี้ค่อนข้างสวยมาก จุดนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ เดินต่อมาก็จะลอดใต้ฐานองค์พระ โบสถ์ที่นี่สวยมาก ล้อมล้อมด้วยแก้ว ไม่รู้จักกี่หมื่นกี่พันชิ้น สวยอลังการ ถ่ายรูปนี้คือสวยมาก เดินออกมาด้านข้างก็จะเป็นองค์พระอุ้มบาตร ก็จะมีจุดให้อาหารช้าง ช้างน่ารักมาก เขาได้กินอ้อย ไม่รู้ว่าเขาจะฟันผุหรือเปล่า เพราะมันมีรสหวาน แต่เขารสชาติอร่อยมาก ก็เก็บภาพ ปิดท้ายจบทริป